นี้ผมชวนพวกเรามาวิเคราะห์ข้อความจากภาพนี้ที่บอกว่า ผมขอประกาศในที่ประชุมสภาแห่งนี้ว่า นายชัยชนกชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ไม่มีวันเห็นด้วยกับกฎหมายคาสิโน อันนี้เป็นข้อความที่เราจะชวนกันวิเคราะห์ในคลิปนี้ครับ คนพูดเรื่องนี้เขาก็ประกาศชื่อเขาเองว่าชื่อนายชัยชนกชิดชอบ มีพ่อชื่อนายเนวินชิดชอบ มีแม่ชื่อนางกรุณาชิดชอบ เขาพูดในสภาเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานี้ ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเขาไม่มีวันเห็นด้วยกับกฎหมายคาสิโน ตำแหน่งของผู้พูดนอกจากจะเป็นลูกชายคนโตของนายเนวินชิดชอบ และนางกรุณาชิดชอบแล้วก็ยังเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยด้วยครับ แต่บุคคลในขวามือนี้คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุลออกมาพูด หลังจากที่ชัยชนกชิดชอบพูดแล้ว อนุทินชาญวีรกุลพูดว่าผิดคิวนิดหน่อย สิ่งที่ชัยชนกพูดเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ได้พูดในนามพรรคแต่ในฐานะสสพรรคภูมิใจไทย เขาต้องทำตามมติพรรคอันนี้คือข้อความที่หัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคพูดคนละอย่างคนละทางกันครับ แต่ไม่ทราบว่าครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยคือเนวินชิดชอบนี้เขาจะพูดอะไร วันนี้วันที่ 10 ก็รอดูนะครับว่า ครูใหญ่หรือว่าบิดาของ ชัยชนกชิดชอบ หรือว่านางกรุณาชิดชอบมารดาของชัยชนกชิดชอบนี้เขาจะออกมาพูดอะไรครับ แต่บางคนก็บอกว่าผิดคิวอย่างที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าผิดคิวนิดหน่อย บางคนก็บอกว่าผิดกาลเทศะครับ ที่บอกว่าผิดกาลเทศะก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ ไม่มีวาระในการอภิปรายหรือว่าไม่มีวาระในการพูดถึงกฎหมาย หรือว่าร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ซึ่งหลายๆคนชอบเรียกว่ากฎหมายคาสิโนนั่นแหละครับ ไม่มีวาระในการพิจารณากฎหมายนี้ แต่บุคคลคนนี้ก็นำเรื่องนี้มาพูด หลายคนก็เลยบอกว่าผิดกาละและเทศะ หมายความว่าผิดเวลาและสถานที่ครับ และจากการที่ลูกชายคนโตของนายเนวินชิดชอบ นางกรุณาชิดชอบออกมาพูดในลักษณะนี้แล้ว ผมก็ไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนี้เขาจะคิดอย่างไรจะรู้สึกอย่างไรครับ จะบอกว่าผิดคิวหรือว่า ผิดธรรมเนียมผิดมารยาท ของการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ อันนี้ใครอยู่ใกล้ๆนายกรัฐมนตรีหรือว่า